สวัสดีค่ะ ออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้โอจะพาเพื่อนๆกลับมาที่ทะเลหาดน้ำใส วันนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่น้องๆกำลังจะเปิดเทอม เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยพาน้องๆมาเที่ยวทะเลกันก่อน วันนี้น้ำทะเลขึ้นค่ะ หาดทรายก็เลยจะน้อยหน่อย แต่บอกเลยว่าน้ำที่นี่ก็ยังใสเหมือนเดิม ที่หาดน้ำใสนะคะ จะตั้งอยู่ในฐานทัพเรือสัตหีบ ซึ่งหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะคุ้นกับหาดเตยงาม หาดนางรำ ซึ่งน้อยคนค่ะที่จะรู้จักหาดน้ำใส แต่มาช่วงนี้ล่ะค่ะที่คนมากันเยอะ ตอนนี้นะคะ 7 โมงเช้าคนก็เลยยังไม่ค่อยเยอะมาก แต่ถ้าสายๆคือจะบอกว่านั่งกันเต็มหาดเลยนะคะ น้ำขึ้นแบบนี้นะคะ โอจะพาเพื่อนๆไปดำน้ำกันค่ะ ซึ่งการดำน้ำของโอนะคะ จะอยู่ในบริเวณของเลียบชายหาด ไม่ได้ลึกเลยค่ะ ถ้ายืนก็ประมาณเอวของโอเนาะ ซึ่งโอสูงประมาณ 157 ค่ะ แล้วก็น้องๆนะคะ ก็สามารถใส่ห่วงยางว่ายน้ำไปว่ายน้ำมาตรงบริเวณนี้ได้เลยค่ะ จะบอกว่าหาดน้ำใสแห่งนี้นะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวที่กำลังมีลูกเล็กๆเนาะ หรือน้องที่กำลังเรียนรู้ อยากให้ลองมาเที่ยวที่หาดน้ำใสดูค่ะ ที่นี่ค่อนข้างที่จะเงียบสงบ และน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะตื้นค่ะ ใสขนาดไหนก็ดูจากน้องน้ำฟ้านะคะ สามารถยืนดูปลาว่ายน้ำได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องใช้แว่น แต่เดี๋ยวโอจะพาทุกคนนะคะ ไปดำน้ำกันใกล้ๆโขดหิน ซึ่งจะบอกเลยว่าปลาอาจจะไม่ได้ตัวใหญ่มากนะคะ แต่ก็ทำให้เรารู้ว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ มานะคะ ปลาฝูงแรกของเราในเช้านี้นะคะ จะบอกว่าเราต้องว่ายไปใกล้ๆโขดหินหน่อยนะคะ ซึ่งโขดหินนี้จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะของหาด แล้วก็ถ้าเป็นบริเวณที่น้ำลดลงไปโขดหินตรงเนี้ยจะมีปูมีอะไรมาอาศัยอยู่เนาะ หลายๆคลิปนะคะ ก็จะเห็นหาดอะคือค่อนข้างที่จะกว้างใช่ไหม เพราะโอมาช่วงน้ำลด แต่วันนี้นะคะ ตอนน้ำขึ้น ทุกอย่างก็คือจะอยู่ใต้น้ำหมดเลยค่ะ อย่างที่โอบอกค่ะ ว่าอยู่ไม่ไกลจากหาด แล้วก็จะมีโขดหินตรงบริเวณนี้ที่เราสามารถไปดำดูปลากันได้ ต้องบอกก่อนนะคะว่าองค์ไม่สามารถแบ่งแยกปลาแต่ละชนิดได้เลย เพราะปลาตรงบริเวณนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะตัวเล็กมาก แล้วใสมากๆเลยค่ะ ยิ่งสะท้อนกับแสงอาทิตย์ด้านบนนี่คือเหมือนปลาเขาเรืองแสงเลยค่ะ แล้วเขาจะอยู่กันเป็นฝูงแบบนี้นะคะ บริเวณโขดหินตรงนี้นะคะ ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้ก็คือจะเห็นว่าเป็นหาดยาวๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครชอบแบบไหนนะคะ ก็ลองเลือกมาเที่ยวให้ถูกวันแล้วกันเนาะ วันนี้โอโชคดีหน่อยที่มาตอนน้ำขึ้น ก็เลยสามารถพาเพื่อนๆมาดำดูปลาแบบนี้ได้ และเชื่อเลยค่ะว่าถ้าเด็กๆคนไหนที่พอที่จะกั้นหายใจได้นิดนึงอะค่ะ สามารถมาดำดูปลาแบบนี้ได้เลย หรือจะเป็นใส่ตัวสน็อกเกิลเนาะที่เป็นดำน้ำตื้นนะคะ ก็จะเหมาะอีกแบบหนึ่งนะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าทำไมโอพามาแต่ที่เดิมๆ มาหาดน้ำใสหลายคลิปและ ก็คืออยากจะบอกเพื่อนๆค่ะว่า แต่ละครั้งที่โอมา มันไม่เคยซ้ำกันเลย วันไหนที่โอมาตอนที่น้ำลง โอก็จะมีชายหาดกว้างๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน แต่ถ้าวันไหนที่น้ำขึ้นแบบนี้ โอก็จะสามารถพาเพื่อนๆดำน้ำดูปลาตัวเล็กๆนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับชายหาด ซึ่งโออยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นทุกมุมนะคะของหาดน้ำใส ว่าถ้ามาในช่วงนี้เพื่อนๆจะเจออะไร ถ้ามาในช่วงนี้เพื่อนๆก็จะได้เจออีกแบบหนึ่ง มันเหมือนเป็นการรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วย ใครชอบคลิปไหนดูคลิปนั้น ใครสะดวกคลิปไหนก็สามารถนำไปเป็นเหมือนปรับใช้กับการวางแผนการท่องเที่ยวนะคะ ที่จะมาเที่ยวหาดน้ำใสได้ โอจะพยายามว่ายเข้าไปใกล้ๆนะคะ ซึ่งพอโอว่ายเข้าไปนิดนึง น้องก็แบบว่ายหนีกันเต็มเลยค่ะ ซึ่งตรงบริเวณนี้นะ จะไม่มีใครมาให้อาหารน้องนะคะ น้องจะอยู่กันแบบตามธรรมชาติจริงๆ เพราะฉะนั้นเขาจะไม่คุ้นชินกับคนแบบเรา ซึ่งโอมองว่าเป็นข้อดีนะคะ ที่ทำให้ปลาเขาคุ้นชินกับธรรมชาติ ไม่ใช่คุ้นชินกับคนเนาะ ที่เห็นวิบวับวิบวับนี่คือปลานะคะ แล้วก็เดี๋ยวโอจะพยายามแบบถ่ายให้เห็นตลอดเลยว่ามันอยู่ใกล้หาดมากๆ เราสามารถแบบเดินลงมาแล้วก็ดำน้ำได้เลยค่ะ ฝูงนี้จะตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ จะเห็นชัดมากขึ้น ตอนนี้นะคะ โอจะพยายามว่ายเข้าไปในฝูงปลา แต่เหมือนเขาจะแบบเหมือนแตกตื่นกันมากๆเลย เพราะฉะนั้นก็ขอถ่ายแบบไกลๆอยู่ตรงนี้ดีกว่าเนาะ ถึงแม้ว่าอาจจะมองเห็นลายไม่ชัด แต่ก็ดูความน่ารักของเขาไปแล้วกันนะ ในคลิปนะคะ เพื่อนๆจะเห็นความใสของน้ำนะ โอบอกเลยว่าโอไม่ได้ตัดต่อหรือแบบปรับภาพปรับแสงอะไรเลยนะคะ เป็นแบบฟิลแสงธรรมชาติจริงๆ แล้วก็อย่างที่โอบอกเนาะว่าปลาเขาค่อนข้างที่จะแบบตัวขาวใส ซึ่งแบบยังเป็นเหมือนลูกปลากันอยู่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพอโตขึ้นนะคะ เขาก็จะว่ายออกไปนอกชายฝั่งไปอยู่ตามเกาะเนาะที่เขาชอบไปดำน้ำกันนั่นเอง ตอนนี้นะคะบริเวณที่โอดำน้ำอยู่ โอจะบอกว่าน้ำค่อนข้างที่จะอุ่น ซึ่งถ้าเป็นอีกที่หนึ่งตอนแรกที่โอยืนอยู่คือน้ำจะธรรมดามาก แต่พอมาตรงที่แบบฝูงปลาเขาอยู่คือเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงอยากว่ายมาแถวนี้กัน นี่นะคะ น้องน้ำฟ้ากำลังว่ายน้ำอยู่ ซึ่งเราก็ใส่แว่นแบบแว่นตากันน้ำธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็ใช้แบบกั้นหายใจ โอถึงบอกเพื่อนๆตลอดเลยนะคะ ว่ามันเหมาะสำหรับเด็กๆเล็กๆเนาะที่กำลังแบบฝึกว่ายน้ำฝึกดำน้ำคือเป็นพื้นที่ที่เหมาะมากๆ แล้วชายหาดค่อนข้างที่จะตื้น แล้วก็ต้องขออภัยเพื่อนๆหลายคนนะคะ ที่โอมไม่ได้เปิดเสียงในคลิปใต้น้ำให้ฟัง เพราะบางคลิปคือเสียงแบบเหมือนแรงดันน้ำค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ แล้วก็เรื่องที่พักนะคะ จะบอกว่าตอนนี้ หาดน้ำใสเขาใช้แบบจองในระบบนะคะ จะไม่มีจองผ่านเพจ จองผ่านนายหน้า หรือโทรไปจองนะคะ จะไม่มีเด็ดขาด เพราะส่วนมากคนจะโดนมิจฉาชีพกันเยอะมากๆเลยนะคะ โออยากให้เพื่อนๆคอยติดตามระบบของหาดน้ำใสนะคะ เขาจะมีช่วงเวลาในการเปิดจอง และค่อนข้างที่จะหมดเร็วมากๆ และตอนนี้นะคะ เขาก็มีเพิ่มบ้านเอสกิโม ซึ่งเป็นแบบเหมือนมีบันไดขึ้นไปชั้น2 เหมาะสำหรับใครที่มาแบบเป็นครอบครัวใหญ่นะ ก็ถ้ารอบหน้าโอจองทันนะคะ ก็อาจจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูละกัน ว่าแบบภายในเป็นแบบไหน หรือใครที่อยากไปดูก่อนก็ได้นะคะ อยู่ในเพจของหาดน้ำใส ซึ่งบอกเลยว่าให้ดูดีๆนะคะ ใครที่ทักให้โอนตังมัดจำ พยายามอย่าโอนเนาะ เพราะที่หาดน้ำใสเขาไม่มีบริการแบบนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม ส่วนข้อมูลรายละเอียดเดี๋ยวโอจะใส่ไว้ด้านล่างนะคะ